นะคะ ติดเลยนะคะ train station แล้วก็ติดศูนย์การค้าเลย แล้วก็ติดแม่น้ำเลยนะคะเข้ามาดูคุณภาพนะคะ five star นะคะ นี่ ดู
ไปตาเลยค่ะ
bench เขานะคะ หนาอย่างหนานะคะ แล้วก็ส่วนของห้องครัวนะคะ คุณก็จะ เห็นได้เตานะคะ คุณภาพนะคะของทางยุโรปนะคะ คุณจะได้ไมโครเวฟได้เครื่องล้างจานแล้วกล้องช่วยหมุนไปทางนั้นตรงนั้นก็คือเป็นส่วนของโต๊ะทานข้าว แล้วก็ ห้อง living room โอเคนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเปิ้ลจะพาไปดูส่วนของห้องนอนกัน ตึกนี้นะคะ unit นี้ทำเลนี้นะคะ เขาจะเน้นวิวนะคะ สวยงามทุกห้องจะเห็นวิวหมดเลยกับพารามาต้านะคะ
นี้ติดกับ
นี่ ดูวิวนะคะ million dollar วิวนะคะ สวยงามมาก อันนี้ 3 ห้องนอนนะคะ แต่ว่าตึกเนี้ยมี 1-3 ห้องนอน location นี้นะคะ เดี๋ยวเพิ่นให้ดูห้องด้วย location นี้นะคะ ใกล้ ติดเลยค่ะ ติดกับ train station นะคะ แล้วก็ ติดกับห้างนะคะ แล้วก็ติดแม่น้ำใครที่ชอบแบบว่าอากาศดีๆนะคะ อากาศดีๆ สะดวกสบายแล้วรถไฟเข้าเมืองประมาณ 10-15 นาทีนะคะ ไป Town Hall เซ็นทรัลนะคะ แล้วก็ใกล้มหาวิทยาลัย ใกล้โรงพยาบาล ใครที่ชอบความสะดวกสบายแล้วก็วิวแบบอากาศดีมาก เดินแค่1 นาทีไปแม่น้ำนะดูนี่เป็นไงบ้างคะ นี่โดยส่วนตัวนี่มันชอบมาก โอเค เดี๋ยวไปดูห้องอื่นๆกันนะคะ มี
But the real showstopper is when we head on out into the balcony, which is an entertainer's delight.
ห้ อง pantry room walk in pantry room นะคะ เก็บ พวกเครื่อง
As we come through, we have our double glass sliding doors.
ครัว เครื่องอาหารต่างๆ เนี่ยก็จะมีห้อง study ด้วย
These are glazed, so it keeps the sun out and it keeps the cool in, especially in summer.
study ทำเป็นห้องนอนลูก ได้เลย
In winter as well, it keeps the light nice and humid.
นะคะแล้วก็ ดู นี่ โอ้โห ห้
This is where the real show is.
องซักผ้า หรูหรามาก ห้องซักผ้าอย่างกับโรงแรม five star
Just keeping
นี่นะคะ
quite high up on the project itself.
นี่หรือห้องซัก ผ้า
In the background over here, we have, this is Sydney's
นี่โอเคให้ดูนะคะจาก
Here, we come into our studio.
ตรงระเบียงอะ ระเบียงนี่นะคะวิวอลังมาก วิวสวยมากนะคะชีวิตเหมือน holiday ทุกวันนะคะ โอเค นี่ก็มีส่วนของระเบียงมีบาร์บีคิวแล้วก็มีห้อง living room แล้วก็มีส่วนของ dining table นะคะ พื้นก็เป็นพื้น ไม้นะคะทำความสะอาดง่าย ทุกห้องนะคะจะเห็นวิวหมดเลย
I can show you a little bit more.
<laughs> เป็นไงพันในกระจกนี่ยังเห็นวิววิวสวยมาก แล้ว ก็สีนะ
Inside the master bedroom itself, you can see the views are just as good.
คะ จะสีแบบธรรมชาติ
Now, coming over here, this is the walk-in wardrobe itself,
แล้วก็มีความหรูหราคลาสสิก ลาย marble
which leads into our master
โอเคก็คุณก็ได้เตาอบเครื่องล้างจานนะคะ ไมโครเวฟ นี่ cooktop
Ceiling of the tiles as well.
สวยงามนี่ cooking ก็เห็นวิวอีก ตึกนี้นะคะก็คือจะเน้นวิว
Coming through, both the bedrooms are carpeted.
เน้นวิว
However, the floorway and the kitchen itself
สวยมาก 1-3 ห้องนอนนะคะทุก
is a timber.
unit จะได้ที่จอดรถ
So it keeps things nice and cool in the summer,
โอเค
nice and easy to clean itself.
อันนี้ก็มีห้องน้ำ เดี๋ยวค่อยมามีคนขอโทษนะคะ
Inside, this is the main bathroom.
คนจะเยอะ หน่อย
Again, a different color scheme, but it is just as nice.
นี่ อัน นี้ก็อีกห้องนอนหนึ่งนะ
We have floor to ceiling tiles as well.
คะ ก็จะเห็นวิว
Again, this is the frameless shower screen.
แล้วก็ มี
Designer sink basin again with the splashback tiles and generous mirror space.
ตู้ใส่เสื้อผ้า อันนี้ห้องนอนต่อ
This is cupboards behind the mirror itself.
ทุกห้องจะ เห็นวิวค่ะ นี่ทุกห้องจะเห็นวิว
Store and cupboards down below the sink.
แต่นี่สามห้องนอน
Coming through,
สวยงาม
inside the kitchen itself,
สวยงามมาก
this is the reconstituted stone benchtop.
วาง ที่นอนแล้วนะคะ แล้วก็ยังเดิน
It's not quite an island, but we do have the U shape surrounding it.
รอบเตียง ได้ อันนี้ก็โอเค นี่ก็อีกอัน
It does come standard with the oven and the gas stove itself,
อีกห้องหนึ่งก็จะเห็นวิว สวยงาม
with the iLive
มีตู้เสื้อผ้า
dishwasher.
นี่ห้อง master ก็จะมีห้องน้ำในตัว
Again, iLive
คุณภาพของห้องน้ำนะคะ
microwave
นี่สีเขาจะโทนคลาสสิก
Doors themselves, these are soft close.
นะคะ กระเบื้องอย่างดีเลยดูลาย ดูลายก็รู้ว่าใช้ของคุณภาพดีมาก
Turn around.
แล้วก็ bowl เขาไม่ใช่แบบเป็นแบบกลมๆธรรมดาเป็น oval นะคะ แล้วก็มีดูตรงนี้นี่มีความปราณีต แล้วก็ไฟ LED light กระจกนี่ก็คือจะขึ้นไปถึง ceiling มีดาวไลท์ทุกห้องนะคะ แล้วดู shower นะคะ แบบใหญ่กับแบบเล็ก กระเบื้องนี่ก็เป็นแบบใหญ่ๆ แผ่นใหญ่ โอเค ขอโทษนะคะ
Itself, which is nice little
อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะคะให้อภัยกัน
patio. Out of sight, out of mind.
โอเค ไปดูสวยงาม ที่สะพรึง
Into the lounge room itself.
มากก็คือวิว
This is the real showstopper. The lounge room comes standard with the air conditioning, and it is a generous floor space.
โอเค